สวัสดีครับวันนี้เราก็จะเดินทางไปยังประเทศ Singapore กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัว กับเอกสารสำคัญ แล้วก็ขั้นตอนการเข้าประเทศนะครับ ซึ่ง อัปเดตมาแบบใหม่ล่าสุดกันเลย <laughs> จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันแบบ สดๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วล่ะครับ เราก็มาอยู่ใกล้กับเกตหรือว่าประตูที่จะขึ้นเครื่องกันแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของขั้นตอนการเตรียมตัวดีกว่าว่าต้องมีอะไรบ้างสำหรับผมเนี่ย คือ Passport นะไม่ได้เดินทางมา 2 ปี <laughs> Passport หมดอายุครับ เราก็ต้องไปต่อทำ Passport ใหม่เนาะแล้วก็เขามีข้อกำหนดว่า Passport เนี่ยต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 6 เดือนนะครับ ดังนั้น ก่อนจะเดินทางก็เช็คให้ดีนะว่าเหลือเกิน 6 เดือนหรือเปล่า แล้วก็เอกสารอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตั๋วเครื่องบินนั่นเองเราต้องจองนะครับไม่งั้นเราก็ไม่ได้บินเนาะจองว่าจะบินวันไหนเที่ยวอะไรแล้วก็พร้อมกับจองสถานที่พักไว้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะเวลา เราจะกรอกเอกสารที่เขาจะมีให้ก่อนที่จะเข้าประเทศเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆ เอกสารสำหรับตรวจคนเข้าเมือง แต่ก่อนที่เราต้องมานั่งกรอกๆกันเนาะแต่อันนี้เขาจะเป็นแบบ paperless หรือว่าพยายามใช้กระดาษให้น้อยลงดังนั้นเขาก็จะมีเป็นเว็บไซต์ หรือว่าให้เข้าไปกรอกบนมือถือก็ได้สแกนผ่าน QR code ซึ่งตอนที่ผมได้ตั๋วเครื่องบินจากการบินไทยนะครับ เขาจะส่งข้อมูลมาให้ทางอีเมล ให้เรากดคลิกเข้าไปได้เลย แล้วก็จากนั้นก็เข้าไปกรอกข้อมูลกัน โดยที่ข้อมูลเนี่ยนะครับเขาก็จะถามทั้งเรื่องทั่วไป ชื่อเรา Passport เราที่อยู่เราโรงแรมที่พัก แล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน เพราะว่าช่วงนี้เนาะหลังจากที่เหตุการณ์โรคระบาดต่างๆนะที่ทำให้เราไม่ได้เดินทางกันมาหลายปีเนี่ยก็จะมีความรัดกุมนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วที่ต้องมีตรวจ RT-PCR หรือว่ากักตัวนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ เที่ยวกันอย่างได้สบายแล้วรวมไปถึง เรื่องของหน้ากากอะครับ เดี๋ยวนี้ที่ Singapore เขาก็ไม่มีข้อกำหนดแล้วนะว่าเราต้องใส่หน้ากากในที่ร่มหรือว่าในที่แจ้งที่จะให้ใส่เนี่ยก็เฉพาะสถานที่ที่เป็นโรงพยาบาล หรือว่าเป็นขนส่งสาธารณะนะครับ อย่าง MRT รถไฟใต้ดิน อันนี้ยังต้องใส่หน้ากากอยู่เนาะเขาก็เขียนไว้อย่างนั้นตามข้อกำหนดณปัจจุบันนี้นะครับที่อัปเดตกัน ผมว่าบางคนอาจจะอยากรู้ว่าเฮ้ย ไม่ได้เดินทางมานานมากแล้วอะอย่างผมก็ไม่ได้เดินทางมาเกือบ2 ปีอะล่าสุดก็คือไปรัสเซียเนาะอยู่ไทยตลอดเลยไปเที่ยวในประเทศบ้างนะครับ แต่ไม่ได้เดินทางต่างประเทศเลย ลืมไปแล้วว่าเดินทางเนี่ยมันต้องแบบเฮ้ยเจออะไรยังไงบ้างอะต้องไปเข้าตรงไหนเดินเป็นจุดไหน อาจจะงงต้องใช้เวลาเตรียมเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อตอนถึง Singapore แล้วดีกว่าเนาะแล้วผมก็จะได้เล่าประสบการณ์การเดินทางอะตั้งแต่ตรงเนี้ยไปจนถึง Singapore เลยอะเฮ้ยมันราบรื่นไหมมันเจออะไรติดขัดหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงมาตามดูกับผมเลยนะครับ เราก็มาถึงที่พักใน Singapore กันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าห้องที่นี่คือวิวสวยมากๆ แล้วก็ห้องกว้างมาก แต่เป็นที่ไหนผมจะมีคลิปแยกมารีวิวเรื่องสถานที่พักกันอีกทีเนาะ แต่ว่าเราจะมาคุยเรื่องของขั้นตอนการเดินทางดีกว่านะ ตั้งแต่ประเทศไทยมาถึง Singapore เนี่ยต้องผ่านอะไรบ้างสำหรับมือใหม่เนาะที่อาจจะเดินทางครั้งแรกเลย หรือใครเนี่ยที่จำไม่ค่อยได้แล้วว่าเดินทางมันต้องผ่านอะไรมาบ้างเดี๋ยวผมจะมาเล่าสรุปรวมให้ฟังตั้งแต่ต้นเลยนะครับสำหรับขั้นตอนการเดินทางระหว่างประเทศนะครับ หลักๆเลยเมื่อเราได้ตั๋วเครื่องบินแล้วเนี่ยเราก็มาเช็คเวลาที่เราบินประมาณกี่โมง เพราะเราก็จะมีเวลาระบุอยู่แล้วเราก็ไปดูที่จอนะครับ ซึ่งจอเนี่ยเขาก็จะมีวางไว้แต่ละตำแหน่งในสนามบินเนาะว่าช่วงเวลาไหน แล้วก็สายการบินอะไร จุดหมายปลายทางเป็นที่ไหน destination นะครับ แล้วก็รวมไปถึง row ที่เราจะต้องเช็คอินเนี่ยอยู่จุดไหนบ้าง เราก็เดินไปที่ row นั้นเลยก็คือแถวไหนแถว R แถว A แถว B แถว C นะ ก็จะมีระบุไว้ในจอที่เขาเขียนว่าเที่ยวบินขาออกระหว่างประเทศเลย พอเราได้ตรงนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ไปเช็คอิน ซึ่งเช็คอินตอนนี้นะครับ เราสามารถทำได้ 2 แบบเลย ก็คือเช็คอินที่เคาน์เตอร์แบบปกติ ตอนที่ผมไป เคาน์เตอร์แถวยาวมากครับทุกคนเพราะว่าเหมือนแบบรวมหลาย ๆ ประเทศมาอยู่ในช่องเดียวอะเนาะเพราะว่าผมได้ยินบางคนไปนิวซีแลนด์บางคนไปที่นู่นที่นั่นที่นี่ แต่ของผมมา Singapore ใช่ไหมเขาก็มีพนักงานนะครับของการบินไทยเดินมาถามเราว่าไปที่ไหนโอเค พอรู้ว่าเป็น Singapore Singapore สามารถไปเช็คอินที่ตัว kiosk หรือว่าตู้ได้นะครับ ก็ไปเช็คอินที่นั่นเนี่ยกดปุ่มง่าย ๆ เลย แต่มีพี่พนักงานเขาช่วยดูแลให้ตลอด ผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากเลยครับ ก็ตามพี่เขาไป พอหลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าใครมี luggage หรือว่าตัวกระเป๋าเดินทางนะครับที่เป็นล้อลากแล้วไม่ได้ต้องการขนขึ้นเครื่องเพราะน้ำหนักเกิน หรือว่ากระเป๋าใบใหญ่ เขาก็จะพาเราไปโหลดนะ หลังจากที่เช็คอินกับตู้เสร็จเนาะแล้วพอเช็คอินกับตู้เสร็จเราก็อยู่ที่การบริหารจัดการเวลาเลยสำหรับการเดินทางระหว่างประเทศนะครับผมแนะนำเป็นเตรียมเวลาเผื่อไว้ 3 ชั่วโมงเนาะแต่ถ้าในประเทศอาจจะประมาณ 2 ชั่วโมงก็ได้ 3 ชั่วโมงเนี่ยก็คือเผื่อเหลือเผื่อขาดด้วยนะครับ แต่ว่า 2 ชั่วโมงก็อาจจะยังพอทันถ้าไม่คิดจะทำอะไรเลยจะไม่ชิลไม่อะไรนะครับ อย่างของผมเนี่ยไปถึงเนาะเราก็ไปเดินเข้าไปที่จุดตรวจเช็ค security check นะครับเขาก็จะเช็คดูว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราขนไปด้วยเนี่ยมีอะไร security check จะมีซ้ายกับขวา เนาะถ้าใครเคยไปแล้วก็คงจะนึกออก แต่ถ้าใครไม่เคยไปนะครับเขาจะมี 2 จุดเราไปได้ทั้ง 2 ทางเลยเนาะซ้ายและขวา เสร็จก็จะเดินออกมาแล้วก็ฟุบมาเจอกันแล้วก็ลงไปข้างล่างครับ พอถึงลงมาข้างล่างแล้วเนี่ยสำหรับคนไทย เราก็จะออกไปทางซ้ายนะครับเพื่อไปเช็ค Passport นะแล้วก็เป็น passport control ก็คือเขาก็จะตรวจ Passport ของเราก่อนที่จะออกเดินทางไปต่างประเทศ เราผ่านตรงนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะเจอป้ายเลย เขียนว่าเราต้องไป gate ไหน คือพอเราได้ตั๋วมาแล้วอาจจะมีเขียนบอกนะครับว่าเราต้องไปประตูไหนที่จะขึ้นเครื่องบิน เช็คดูเวลาดีๆยังมีเวลาเหลือ เขาจะมีเขียนว่า boarding time ก็คือเวลาที่เราได้ขึ้นเครื่อง คือเครื่องออกเวลา 8 โมง แต่ boarding time เนี่ยก็จะเร็วกว่านะครับ อย่างของผมอยู่ที่ประมาณ 7 โมง 20 ก่อนที่จะเครื่องออกเนาะ และหลังจากนั้นนะครับเราก็เดินขึ้นเครื่องก็จะมีการตรวจเช็คตัวตั๋วแล้วก็เช็คตัว Passport ของเรา แล้วก็เข้าไปปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามีตำแหน่งที่นั่งเขียนอยู่บนตั๋วเช่นกันนะครับ แล้วเราก็เลือกลงไปนั่งที่นั่งของเราได้เลยนะครับ ระยะเวลาการเดินทางระหว่างไทยไป Singapore นะครับใช้ประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าเวลาของ Singapore เนี่ยเขาเร็วกว่าเรา 1 ชั่วโมงนะครับ ผมออกประมาณ 8 โมงใช่ไหมก็มาถึง Singapore ประมาณ 11 โมงกว่าๆ แต่ถ้าเป็นเวลาไทยเนี่ยก็คือ 10 โมงกว่าๆนะครับ แต่เมื่อเรามาถึงสนามบินที่ Singapore แล้วนะครับชางยีเนี่ยจุดแรกที่เราจะต้องไปก็คือ Arrival Immigration นะครับหรือว่าด่านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งตรงนี้ถ้าใครทำเอกสารที่ผมเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยไม่ยากเลยครับง่ายๆมาก ผมไม่โดนถามอะไรเลยสักอย่างนะ ไปถึงก็แค่โชว์ Passport หลังจากที่โอเค ตรวจสอบอะไรกันเสร็จแล้วยื่น Passport ถ้าเราทำเอกสารมาพร้อมแล้วนะครับ แทบไม่ต้องโดนถามอะไรเลย แล้วก็เดินออกไปจากนั้นก็ไปหาจุดที่เราจะรับกระเป๋าสำหรับคนที่โหลดกระเป๋าหรือโหลดสัมภาระ แต่สำหรับใครที่ไม่โหลดจะเดินออกไปเลยก็ได้นะครับ เขาจะมีเขียนทาง exit อยู่ ถ้าใครโหลดกระเป๋าปุ๊บก็ต้องดูว่าสายการบินไหนนะครับ ไปอยู่ตรงจุดไหนของผมเป็นการบินไทยเนาะก็จะเป็น TG แล้วก็ตามด้วยเที่ยวบิน พอเราเจอละเขาจะเป็นแบบจอแบบทีวีเลยเนาะเราก็เดินไปจุดนั้นรอรับกระเป๋า แล้วก็เดินออกก็จะมีเขียนบอกเลยว่าให้ทางออกมันอยู่ทางไหน way out นะครับพอเดินออกไปถึงทางออกเนี่ยเขาก็จะมีจุดตรวจอีกเช่นกัน ถ้าใครแบบโดนต้องสงสัยอาจจะมีโดนตรวจกระเป๋านิดหน่อย แต่ถ้าไม่อะไรก็เดินออกไปก็จะไปเจอ Jewel นะครับชางกีที่เขาเปิดใหม่ทุกคนตอนที่ผมมาเห็นนะอู้เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเลย ครั้งก่อนยังงงๆว่าตรงไหนอะไรเป็นยังไง แต่ครั้งนี้มาแล้วแบบห้างมันอยู่ติดกับส่วนของสนามบินเลยอ่ะคือง่ายมากๆ และเดินเข้าไปก็ว้าวมากๆ สวยเป็นเหมือนสถานที่ที่ต้อนรับเราได้แบบประทับใจมากเนาะซึ่งผมก็ได้มีโอกาสหยิบกล้องตัวใหญ่นะครับ มาเก็บภาพนิ่งไว้แบ่งปันกับทุกๆคนบน Facebook รวมไปถึงถ่ายวิดีโอสวยๆ กับอุปกรณ์พิเศษที่ผมได้นำมาใช้เนี่ย เอามาฝากทุกคนใน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้กล้องตัวนี้นะครับถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอมาฝากทุกคนกัน ซึ่งวันนี้ผมมีของใหม่มาทุกคนมันเป็นฟิลเตอร์อเนกประสงค์ มันจะทำให้ภาพของเราแล้วก็วิดีโอของเราดูสวยเหมือนภาพยนตร์ cinematic มากขึ้น ตัวเนี้ย ผมเพิ่งได้มาใหม่ ๆ เลยนะ มันเป็น ฟิลเตอร์ที่เขาเรียกว่า ND filter นะครับ แล้วก็ยังมีใช้เป็นแบบ mist ได้ด้วย mist ก็คือเป็นเหมือนหมอกอะ่ะ แล้วก็มี CPL ได้อีก คือหลายคนอาจจะงงชื่ออะไร CPL mist นู่นนี่นั่นนะ ผมจะบอกง่ายๆว่าหลักๆเนี่ยเขาจะมีเป็น ND filter ND filter มันก็จะเหมือนกับแว่นตาที่ผมใส่อยู่เนี่ย คือแสงมันจ้าใช่ไหมครับ การที่เราใช้ ND filter มันจะช่วยลด stop แสง ให้มันเหมือนมันมืดขึ้นอ่ะ เหมือนเวลาเราใส่แว่นตาเข้าไปแสงที่จ้ามันก็จะดูพอดี เราก็จะไม่แสบตา กล้องก็เหมือนกันเวลาเขาแบบรับแสงแสงเวลาจ้าเกินไป แล้วเวลาถ่ายวิดีโอ ถ้าเราต้องการให้ speed shutter ที่มันอยู่ในค่าที่พอดีนะครับ แล้วก็ได้ motion blur ที่เหมาะสม motion blur คืออะไรเหมือนว่าเวลาเราดูภาพยนตร์อ่ะการเคลื่อนไหวของวัตถุต่างๆเนี่ยมันจะดูแบบไม่ต้องคมชัดแบบเป๊ะๆมันจะมีความแบบเบลอๆนิดหน่อยทำให้มันดูแล้วเนี่ยก็คือภาพยนตร์อะไรประมาณนี้ ง่ายๆ คือฟิลเตอร์ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้งานวิดีโอของเราอ่ะดูว้าวเหมือนแบบดูหนังนะมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันช่วยควบคุมเรื่องของแสงได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงมีเรื่อง mist ก็ทำให้มันภาพดูฟุ้ง แล้วก็มีเรื่องของ CPL ที่แบบเราเอามาตัดฟ้าให้มันคมมากขึ้น หรือว่าปรับให้กระจกมันดูทะลุปรุโปร่งต่างๆนานาคือหลายอย่างมาก ถ้าในส่วนของภาพนิ่งเนี่ย ส่วนใหญ่เวลาเขาใช้ ND filter เนี่ยก็คือเหมือนแบบเราถ่ายน้ำตกตรงเนี้ยครับ จากที่เวลาเราถ่ายปุ๊บมันจะแบบแชะและน้ำมันนิ่งใช่ไหมตัวเนี้ยเขาก็จะแบบถ่ายมาปุ๊บเคยเห็นไหมที่น้ำตกภาพน้ำตกมันเป็นสายเลยเฮ้ยมันเป็นสายเส้นๆยาวๆได้ไงเขาก็ใช้ ND filter นะครับเพิ่มทำให้แบบเหมือนมันมืดมากขึ้นเขาก็ต้องใช้ speed shutter ที่มันต่ำลงพอมันต่ำลงมันก็ต้องลาก speed shutter แล้วก็เก็บใช่ไหมครับ แสงให้มันนานขึ้น ดังนั้นเนี่ยน้ำก็จะเลยเป็นเส้น ก่อนที่ผมจะมาถึงที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ ก็คือรอบนี้ผมเรียกเป็น Grab เนาะไม่ได้นั่ง MRT จุดที่ใครอยากจะเรียก Grab นะครับ ให้เราสามารถเลือกกำหนดไปที่ชั้น L2 อันนี้จะเป็นจุดที่นิยมมากเพราะว่ามันเป็นชั้นที่ติดกับถนนเลยนะครับ ตอนที่ผมเลือกเป็นจ่ายเป็น cash นะทุกคน ตอนแรกเห็นเขียนว่ามี Visa กับ Mastercard นึกว่าจะใช้บัตรแตะได้ แต่สรุปรถเขาไม่มี ถ้าใครจะทำเรื่องของการตัดจ่ายผ่านบัตรนะก็ควรทำ connect ไว้นะครับเชื่อมต่อไว้ตั้งแต่อยู่ไทยแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าพอมาอยู่สิงคโปร์ไม่รู้ว่าทำไมต่อไม่ได้นะครับทันที่ใช้เบอร์ของเมืองไทยเนาะหรืออาจจะเป็นเพราะผมยังไม่ได้เปิดในส่วนนั้นแต่การเดินทางที่นี่นะครับเราสามารถใช้ตัวบัตร Travel Card หรือว่าบัตรเครดิตแตะเดินทางรถโดยสารประจำทางได้ทุกที่เลยนะครับที่นี่นะครับทุกที่ที่เป็นรถแท็กซี่ดีกว่าคือเราใช้บัตรแตะได้ด้วยเช่นกันยกเว้น Grab นะครับก็ต้องเลือกเอาเนาะว่าจะเป็น cash หรือว่าจะเป็นตัดผ่านบัตรในแอปนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องของคำแนะนำต่างๆที่ผมนำมาฝากในครั้งนี้ยังมีอีกหลายคลิปเลยนะฮะทั้งเรื่องการเดินทางที่ผมจะพาไปดูสถานที่ที่หลายคนไม่รู้ว่ามันมีที่สิงคโปร์ด้วยเหรอเพราะผมจะได้ไปรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่สิงคโปร์แล้วพาทุกคนไปเที่ยวกันจากนั้นนะครับเราก็ยังมีคลิปเรื่องของการเปรียบเทียบโรงแรมที่พักราคาหลักหมื่นกับหลักพันเนี่ยเฮ้ยในสิงคโปร์มันต่างกันยังไงเพราะหลายๆคนอาจจะรู้ว่าค่าครองชีพที่นี่แพงมากเนาะทั้งน้ำทั้งขนมอะไรเนี่ยค่อนข้างแพงกว่าเมืองไทยครับแล้วราคาเป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามคลิปนี้มาจนถึงตอนจบถ้าชอบยังไงลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับอย่าลืมตาม IG ด้วยนะ IG ผมจะอัปเดตสดๆร้อนๆเลยอย่าพลาดชมกันด้วยนะ